ผมว่าตอนแรกล้างเนี่ยน่าจะน่าจะล้างตีขายเป็นนวะด้วยฮะอย่างนี้ตีแพงไหมเนี่ย
ก็น่าจะได้หมื่นกว่าบาท
อุ้ยหมื่นกว่าบาทเหรอแต่ทองหนาทองดีทองดีทองดี ลงได้หน่อยไหมเนี่ยพี่องค์เนี้ยซื้ออยากให้จบพี่ผมซื้อพี่ผมจบทุกองค์อยู่แล้วล่ะ อันนี้กี่หมื่นเนี่ยพี่
เขาเจ็ดหมื่นห้า
โอ้ย สวัสดีครับผมหน่องรอดพิทักษ์ครับพบกับรายการเซียนพระหน้าตาดีนะครับวันนี้เป็นช่วงของเซียนพระสัญจรจะพาไปชมว่ามีการซื้อพระอะไรยังไงเกิดขึ้นในวันนี้บ้างนะครับก็มีพี่ท่านหนึ่งติดต่อมานะครับนำพระมาเสนอผมผ่านทาง Messenger ทาง ไลน์ เป็นพระสององค์นะครับเป็นปลดหนี้ยันตรีเลี่ยมทององค์หนึ่งแล้วก็เป็นปิดตาตุ๊กตาเล็กเนื้อเกสรองค์หนึ่ง ครับคร่าวๆดูจากรูปแล้วก็ชอบใจนะก็เลยนัดเพื่อจะดูองค์จริงกันนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับว่าวันนี้จะได้พระสององค์นี้ไหมนัดกันที่ห้าง เอส ซี สายใต้ใหม่นะครับ ไปติดตามรับชมกันครับครับและตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับที่ เอส ซี สายใต้ใหม่นะครับกำลังรอพี่ท่านนี้อยู่นะครับ วันนี้เนี่ยมีพระสององค์นะครับแต่ว่าพี่เขายังไม่ได้บอกราคามาเขาบอกว่าเดี๋ยวมาคุยกันหน้างานนะครับก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่จะมาดูพระโดยที่ยังไม่รู้เลยว่าเขาจะขายราคาเท่าไหร่จะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ครับนะครับเดี๋ยวติดตามชมนะครับขออวยพรให้ผมด้วยนะครับว่าจะได้พระไหมนะครับ ไม่รับสาย องค์นี้ก็เป็นพระปิดตาตุ๊กตาเล็กนะครับเป็นเนื้อเกสรจำนวนการสร้างก็ประมาณสัก สามพัน กว่าองค์องค์นี้จะไม่มีตะกรุดนะฮะเป็นเนื้อเกสรส่องก็จะเห็นเลยว่ามีเส้นเลือดขึ้นที่ตรงข้อมือตรงหูตรงอะไรก็เป็นธรรมชาติดีพระน่ารักดีฮะก็มีเม็ดมวลสารขึ้น ตามตำรา ต้องดูนานหน่อยเพราะว่าก็ต้องไล่ดูความเรียบร้อยดูความสวยงามของพระเพื่อจะประเมินราคานะครับ ตรงนี้จะเป็นพระปิดตาปลดหนี้ เป็นปลดหนี้ยันตรีนะครับเนื้อเป็นเนื้อแช่น้ำมนต์นะเนื้อเดิมคือเนื้อใบลานแล้วก็แช่น้ำมนต์เนี่ยมีคราบขาวๆของคราบน้ำมนต์มีเม็ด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 ของเม็ดน้ำมนต์นะฮะลอยขึ้น คลุมทั่วผิวพระเลย แล้วจุดที่ทำให้พระแช่น้ำมนต์ดูง่ายขึ้นก็คือคีบปิ้นที่หักพอหักปุ๊บเนี่ยก็จะมีพวกเม็ดใบลานเม็ดขาวเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดใบลานเนี่ยโผล่ขึ้นมา ก็สภาพก็ไม่ถึงกับสวยมากครับแต่ว่าก็พอได้อยู่นี่ก็อยู่ที่ราคาแล้วล่ะ พระพออยู่ในเลี่ยมเนี่ยต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงในการดูเรื่อง หลายๆอย่างพระแช่น้ำมนต์มาด้วย รายละเอียดของพระเนี่ย ความคมหรือตำหนิในพิมพ์เนี่ย หรือว่าเนื้อเดิมเนี่ยมันถูกกลบด้วยน้ำมนต์ เลยต้องทำให้พิจารณานานหน่อย โดยเฉพาะเรื่องการอุดเรื่องการซ่อมนะครับ และอันนี้นะ ตะกั่วเนี่ย ตะกั่วมันจะมีเป็นเป็นรูหน่อยนะเห็นปะ
สี่พันได้ไหม เฮ้
เห็นเนาะ
เฮ้
มันเหมือนเหมือนมันบางอ่ะน่าจะน่าจะบางแล้วก็แบบเนี่ยเป็นรูตรงแขน
นิดนึง
เออทะลุเลย
<laughs> ครับ
เป็นบางตรงตรงแขนกับตรงเข่ามันเป็นรูอะพี่ โหนี่ถ้าไม่มีผมไม่ต่อเลย ผิวเนี่ยถือว่าดีนะเป็นเขาเรียก
ใช่
เป็น
มีตามตามซอกอ่ะ
ประหลอด เออประหลอดตามซอกเนี่ยอย่างเงี้ยดูง่ายเลยแล้วก็เป็นไข่อะที่มันขึ้นเป็นเม็ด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 เล็กๆอะเม็ดกลมๆเล็กๆเนี่ยเนี่ยพวกนี้ดูง่ายเลยแต่มันเป็นรูซื้อไปมันมันกลายเป็นพระย่อนแต่องค์นี้ผมว่าล้างมาแน่เลย
ครับ
ลมใหม่ ล้างแล้วลมใหม่แล้วลมไม่ติดไม่ใช่ผิวเปิดเลยผิวเปิดไม่เปิดแบบนี้เนี่ยน่าจะเป็นลมใหม่นะ คือพระเนี่ยผมว่าเป็นเนี่ยองค์เนี้ยโดนล้างมาก่อนพอโดนล้างเห็นเป็นเนื้อทองแดงปุ๊บเนี่ยแล้วก็ไปลมมาใหม่
ลงมาใหม่
ใช่ ทีนี้พอลมมาใหม่เนี่ยมันไม่ติดไม่แห้งไม่ติดเนื้อผิวตรงพื้นทั้งตัวองค์พระทั้งตรงพื้นเหรียญเนี่ยพรุนเลยอะพรุนเนี่ยเกิดจากการล้างแล้วล้างไม่สวยด้วยผมว่าตอนแรกล้างเนี่ยน่าจะน่าจะล้างตีขายเป็นนวะด้วยอะอย่างนี้ตีแพงไหมเนี่ย
ก็น่าจะได้หมื่นกว่าบาท
อุ้ยหมื่นกว่าบาทเหรอแต่ทองหนาทองหนา
ของพระ
ทองดีทองดีทองดีซื้อได้นะแค่ราคาทองอะดิ
ทองดี
อืมแล้วไอ้นี่อ่ะปลดนี้แช่น้ำมนต์เนี่ยตรงหัวมีกระเทาะหน่อยนะแผลเริ่มเลย
ใช่นี่นี่
ไม่นิดอะพี่เริ่มเลยหายไปเลยเป็นหลุมเลยอ่ะเหมือนหลุมก๊อฟเลยอ่ะเริ่มเลยอ่ะ หลุมบังเกอร์ทรายเลยอ่ะบังเกอร์ทรายตีก๊อฟอ่ะหลุมเริ่มเลย
ใช่ใช่
หลุมใหญ่มากพี่ตรงหัวก็ดีเลยอ่ะเป็นตรงนี้นะสู้เป็นตรงตรงตรงข้างๆหลังข้างไอ้ข้างข้างเออดีกว่าแล้วเป็นตรงจุดสำคัญเนี่ยตรงหัวเลยอ่ะอันนี้กี่หมื่นเนี่ยพี่
แต่พระสวย ก็เจ็ดหมื่นห้า
โอ้โหเจ็ดหมื่นห้าต้องไม่แช่ดิ
ถ้าเราถ้าเราลองคือผมก็ไม่แน่ราคานะ
เหนื่อย
ครับก็ลองว่ากัน แบ่งได้ก็แบ่งกัน
ซื้อก็อยากให้จบพี่ผมผมไม่คืนอยู่แล้วล่ะแต่ต้องคุยที่ราคาอย่างเดียว
ครับ ครับ
ลงได้หน่อยไหมเนี่ยพี่องค์เนี้ยซื้ออยากให้จบพี่ผมซื้อพี่ผมจบทุกองค์อยู่แล้วล่ะ
ครับใช่ใช่
นั่นลงได้ไหมลงลงได้หน่อย
ก็นะก็เราลองว่ามา
นะนะ แล้ว อันนี้หมื่นได้ไหม อันนี้ กูเนี่ยผมต่อซื้อนะพี่ก็รู้ผมซื้อจบหมดทุกครั้งอ่ะซื้อพี่จบหมดอ่ะเนี่ยเนี่ย
อ่าได้ได้
กันอันเนี้ยผมบอกตรงขาย อันเนี้ยผมขายกะว่าได้ก็เอาแล้วเพราะว่ามันเป็นรูก็เอาแล้วไวๆเนี่ยคู่เนี้ย เกิด ไหมไหม
ได้ครับ
นะโอเค โอ้โหแต่อันนี้ดิแต่อันนี้ดิโอ้โหพี่อันนี้
ก็ลองว่ามาแล้วกัน
กูอยากซื้อจริงเลย ทองเนี่ยดีพี่ได้บ้านนี้มานี่ผมรู้เลยเนี่ยทองดีเนี่ยคนก็เอาไปใช้คนก็เอาไปใช้จริงๆเนี่ยเนี่ยทองนี่เลี่ยมหนามากนี่นี่เป็นหมื่นนะเนี่ยทองเนี่ยอันนี้ก็หนาเนี่ยทองดี
ครับ
สององค์นี้ผมซื้อเป็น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 ราคาพระสวยแต่อันนี้มันจะเป็นพระหย่อนเนี่ย
ครับ อันอันนี้ผมขอเก็บไว้ก่อนก็ได้ครับ
อ่าอันนี้พี่เก็บไว้ก่อนเนาะเออได้ได้ได้พี่ดีดีผมจะได้
ใช่อ่าไว้ ใช่ ใช่
ผมจะได้ไม่เกรงใจเออผมจะได้ไม่เกรงใจเออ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 
เออใช่ เอาไว้เอาไว้ใช้กัน
โอเคเรียบร้อยนะครับ โอเค สำหรับวันนี้นะครับในการซื้อขายพระของผมนะครับก็ได้พระมาสองสององค์นะครับก็องค์แรกจะเป็นพระปิดตาตุ๊กตาเล็กเนื้อเกสรนะครับไม่มีตะกรุด ก็พระ น่ารักดีครับดูง่ายดีนะครับอีกองค์หนึ่งจะเป็นก็เรียกปิดตาข้าวตอกแตกเนื้อตะกั่วหลังยันนะครับต่อโค้ดต่อต่อโค้ดต่อเต่าด้านหลัง นะครับอันนี้ก็คือผลงานของตอนนี้นะครับแล้วเมื่อเช้าผมไปได้พระมาอีกหนึ่งองค์ครับไปแถวแถวบางนาจะเป็นพระศิวลีเนื้อเกสรนะครับก็เข้มเข้มคมคมก็พระสวยฮะองค์นี้ครับ ก็วันนี้ครับ ได้แล้วครับสามชิ้นนะครับก็พี่ๆท่านใดนะครับมีพระศิวลีตุ๊กตาเล็กหรือปิดตาข้าวตอกแตก ถ้าต้องการที่จะปล่อยให้ผมนะครับหรือต้องการจะเปลี่ยนพระเป็นเงินสดติดต่อได้นะครับหน่องรอดพิทักษ์ยินดีรับใช้ทุกท่านครับแล้วติดต่อมาตามที่อยู่ด้านล่างแล้วเจอกันครับในคลิปต่อไปสวัสดีครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งทางด้านขวามือและเพื่อนๆจะไม่พลาดคลิปดีๆจากทางรายการเซียนพระหน้าตาดี และพบกันใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ